หนึ่งเรื่องที่รอและเป็นโอกาสสำหรับ
อือฮึ
กลุ่มธุรกิจบริษัทของไทย
ใช่
ที่ทำเรื่องของด้านพลังงาน
ครับ
นั่นคือแผนพัฒนาเรื่องของไฟฟ้าของเวียดนาม
ใช่ครับ
พี ดี พี ฉบับที่ แปด ที่มีการประกาศออกมา
อืม
ดูเหมือนว่าแผนดังกล่าวเนี่ย
ครับ
เวียดนามจะเน้นเรื่องของพลังงานสะอาดเพิ่มมากขึ้น
อา ใช่นะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็คือว่าถ้าแผนโดยรวมเนี่ย หนึ่งแสนห้าหมื่น เมกะวัตต์ อันนี้กลมๆนะประมาณนั้น
ครับ
แต่ว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นพลังงานทดแทน
อืม
นะก็เรียกว่าครึ่งหนึ่งอะประมาณสัก เจ็ดหมื่น กว่าเมกะวัตต์ด้วยกัน แต่จุดที่น่าสนใจคือ หนึ่ง ทำไมต้องแสนห้า
ครับ
บ้านเรานี่ ห้าหมื่น กว่าก็ยังบอกว่าเหลือแล้วนะ
ล้นล้นล้น
เออล้นแล้ว แต่ทำไมเวียดนามถึงต้องตั้งถึงแสนห้าอันนี้อาจจะมาพูดคุยก็ทำไมต้องเป็นแสนห้า
อืม ครับ
อ่าแล้วทำไมต้องเป็น renewable
อ่ะ
ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
อ่าแล้วโอกาสของบริษัทไทยๆเนี่ย
ครับ
ที่ไปลงทุนในเวียดนามอ่ะจะมีมากมีน้อยขนาดไหนนะครับนะฮะ
ครับ ช่วงนี้เรายังอยู่กับคุณสุวัฒน์ สินสาฎกนะครับ รองประธานเจ้าที่บริหารสายงานธุรกิจหลักทรัพย์ ลูกค้าสถาบันบริษัทหลักทรัพย์บียอนด์จำกัดมหาชนนะครับ
ครับ
พี่สุวัฒน์สวัสดีอีกรอบหนึ่งนะครับ
ครับพี่สุวัสดิ์ครับนะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ เมื่อสักครู่เราว่ากันเรื่องของนโยบายพลังงานในประเทศกันไปแล้วนะโดยเฉพาะไฟฟ้านะครับมาข้ามไปที่เวียดนามกันบ้างฮะแหมสดๆร้อนๆเรื่องของแผน พี ดี พี ฉบับแปด หนึ่งแสนห้าหมื่นกว่าเมกะวัตต์แล้วก็ใน หนึ่งแสนเนี่ยครึ่งหนึ่งเป็นพลังงานทดแทนด้วยเอาเบื้องต้นก่อนพี่สุวัสดิ์ฮะทำไมต้องแสนห้าเพราะบ้านเราเนี่ยห้าหมื่นกว่าก็เหลือละทำไมเวียดนามถึงต้องขนาดนั้นฮะ
อืม
บ้านเราตอนนี้เรามีกำลังผลิตล่าสุดราวๆสักหกห้าหมื่นหกพันเมกะวัตต์ครับ
อือหือครับ
แต่ว่าเวลาเราดูไฟฟ้านะฮะทั้งสองด้านเราต้องเข้าใจนิดนึงว่าเราห้ามใช้ค่าเฉลี่ยนะครับ
อืม
เออเพราะว่าไฟฟ้าเนี่ยไม่มีไม่มีสต็อก
ครับ อ่าไม่มีสต็อกอ่าฮะ
นะ ดังนั้นเนี่ยเวลาเวลาแล้วเราก็ไม่สามารถจะคาดการณ์ demand ได้ชัดเจนถูกไหมครับ
อือหือ
สมมุติว่าวันไหนเวลาไหนเนี่ยร้อนมากหรือใครเปิดแอร์พร้อมกันปุ๊บ
อืม
อือหือ
เอ่อการใช้มันก็จะกระโดดเลย เราจะเรียกว่า
อืม
peak demand
อ่าฮะ
อ่าเพราะฉะนั้นเอาเราตัวเลขเนี้ยมาวัดว่ามันห่างกับกำลังผลิตเท่าไหร่
ครับ
เมืองไทยตอนนี้ ห้าหมื่นหกพัน ใช่ไหมครับกำลังผลิต
ครับ
peak demand ล่าสุดเนี่ยช่วงนี้ไม่ค่อยร้อนเนาะ
อืม
เดือนที่แล้วร้อนถูกไหมครับ
อ่าใช่ครับ
ครับ
อยู่ที่ประมาณสัก สามหมื่นห้าพัน กว่าเมก
อือหือครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเราจะเหลือกลมๆก็อยู่ประมาณสัก สองหมื่น เมก
อือหือ
ถ้า สองหมื่น เมกคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ครับ reserve
ก็ประมาณสัก
ก็เรียกว่าไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ่าประมาณนั้นครับ
ถูกไหมฮะ
อือหือ
เพราะเราตีจาก ห้าหมื่นหกพันถูก
อ่า
ครับ
ไหมครับ
ครับ
ก็จริงๆก็คือ สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เองนะ เพราะฉะนั้นหลายๆ
อืม
อืม
ที่หลายๆคนก็พูดว่ามันเหลือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
ครับ
เพราะว่าเขาไปวัดจากค่าเฉลี่ยนิดหนึ่ง ซึ่งไม่ใช่คนละเรื่องเลย
อ๋อ
คุณใช้ไม่ได้ครับค่าเฉลี่ย อันที่
อืม
อ๋อ
สองคือ เอ่อ เขาใช้ตัวเลขเดิม ซึ่งอยู่ในช่วงโควิด ผมว่ามันก็เลย
อืมอ๋อ
ไม่สะท้อนเพราะตอนนี้เนี่ยการท่องเที่ยวก็ดีขึ้นอ่า
อาครับ อือฮึ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งฮะ ต้องเข้าใจกันนะครับว่า demand เนี่ยมันคาดการณ์ยาก
อืม
ครับ
อย่างตอนนี้นักท่องเที่ยวมา
ครับ
ทีนี้ผมตอบคำถามว่าทำไมเรา ห้าหมื่นหกพัน ทำไมเขา เขาตอนนี้เวียดนามเขามีอยู่ประมาณ เจ็ดหมื่น
อือฮึครับ
อ่า
เยอะกว่าไทยนะ
โอ้โฮ เจ็ดหมื่น
ครับ
ทำไมเยอะกว่าไทยใช่ไหมฮะมีสองสาม
อืม
ครับ
เหตุผลนะครับเหตุผลที่หนึ่งประชากรนะฮะ
อือฮึ อืม
เวียดนามเขามีประชากรมากกว่าคนไทยประมาณแปดสิบกว่าล้านคน
ครับ อือฮึครับ
อ่าแล้วประชากรเขาส่วนใหญ่เนี่ยจะหนุ่มสาว
อือฮึ
อันนี้แต่สำคัญนะครับเพราะหนุ่มสาวเนี่ยใช้ไฟเยอะ
อา
อ่าเพราะนอนน้อยฮะ
อือฮึ
ใช้ไฟเยอะ
<chuckles> อาครับ
อ่าแต่ว่าคนไทยอาจจะอายุเยอะหน่อยอะไรเงี้ยเอาจริงๆนะครับ
อืม
ครับ
แล้วก็เวียดนามเนี่ยเริ่มมีอุตสาหกรรมเยอะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวียดนามเนี่ยก็ใช้ไฟเยอะในส่วนนั้นด้วยนะครับ
ครับ อือฮึ
ส่วนที่สามก็คือเขาใช้ภาคการเกษตรสังเกตไหมครับว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยมีเกษตรหลายๆตัวที่มาแซงไทย
ครับ
อืม ครับ
ใช้แซงเรียกว่าแซงเลยนะเช่นอะไรครับข้าว
ครับ อา
อ่าก็มีมาแซงไปแล้วนะ
ครับ
กาแฟเนี่ยเวียดนามเป็นอันดับสองของโลกนะส่งออกอ่ะ
อืม ครับ
ของไทยไม่ไม่ไม่ใกล้เคียงนะครับของไทยห่างไกลนะ
อืม
อือฮึ
แล้วก็ล่าสุดทราบไหมฮะอะไรมามาเบียดเราอีกแล้ว
ครับ อือฮึ
ทุเรียนครับ
อา <chuckles> เออ
อ่า
ครับ
เห็นไหมฮะสิ่งเหล่านี้มันมันก็ใช้ไฟในส่วนหนึ่งภาค
อืม
ครับ
การเกษตรด้วย
ครับ
ดังนั้นเนี่ยเวียดนามก็จะมีเรื่องของประชากรเรื่องของอุตสาหกรรมต่างๆที่เติบโต
อืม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 
อืม
เร็วนะและที่สำคัญฮะอันนี้เรามองไปข้างหน้าถูกไหมครับ
ครับ ครับ
ครับ
เขาใช้ จี ดี พี ครับเขาใช้ จี ดี พี คาดการณ์นะประมาณ หกจุดห้า ถึง เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
อืม อ๋อ ๆ ๆๆครับ
ถามว่าเมืองไทยอ่ะโตเท่าไหร่ครับโอ้เมืองไทยเราเนี่ยสิบ
โอ้สาม
สอง
ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยโตเฉลี่ยประมาณ
ครับ
สองเปอร์เซ็นต์นะหนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์
สองนิดนิดเอง
<chuckles> อา ๆ ๆๆ
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราใช้ในแผน พี ดี พี เราอ่ะเราใช้ สามเปอร์เซ็นต์
ครับ
อือฮึ
บวกลบ
ครับ
ครับ
เขาใช้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่ากันเฉลี่ย
อืม
โอ้มากกว่าเราเท่าหนึ่ง
อืม อืม ๆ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 อ๋อ
อืม
เพราะฉะนั้นไม่แปลกใจหรอกครับว่าทำไมไฟฟ้าเขาโตไปถึงแสนห้า
อืม
ครับ
ในประมาณ
ครับ
ยี่สิบปีกว่าๆของเราเนี่ยยี่สิบปีกว่าผมว่าเต็มที่ก็ไม่น่าเกินแสนหรอก
อือฮึ
อืมอืมอืม
<chuckles> อา
อันนี้คือจุดแตกต่างครับ
ครับอืม
อืมครับ
ๆ ๆ
ถ้าฝั่งนี้แล้วดูเหมือนว่าเวลาไฟฟ้าเขาผลิตกันไม่ได้มีการเก็บสำรองถูกไหมครับพี่ก็คือมีการจ่ายตรงไปเลย
น้อยฮะเพราะว่าวันนี้เนี่ยการเก็บสำรองเนี่ยมันจะใช้แบตเตอรี่
ครับ
อือฮึ
ซึ่งตอนนี้แบตเตอรี่เนี่ยถ้าคิดเป็นเงินบาทนะฮะ
อือฮึ
น่าจะตกประมาณสิบบาทนะฮะหน่วยนึง
อืม
โอ้โฮ อา
เพราะฉะนั้นมันมันแพงไปครับมันก็ยังไม่ไม่ไม่ work
ๆ
อ่
แต่ว่ามัน
อืม
า
มีอีกอีกอีกหลักการหนึ่งฮะที่อินเดียเขาใช้ฮะเคยได้ยินไหมครับ
ครับ อือฮึ
เขาใช้เขื่อนเป็นแบตเตอรี่ครับ
อ๋อ
อืม
อ๋อๆๆ
ก็คือ
ครับ
สมมุติเวลาเราเขาเก็บน้ำใช่ไหมฮะแล้ว
ครับ
ครับ
เวลาเอ่อไฟไม่มีอะไรเงี้ยเขาก็ไปปั๊มน้ำลงปั๊มน้ำขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
อ่า
มันก็จะทำเป็นตัวเหมือนแบตเตอรี่เนาะ
อ่
ครับ อือฮึ
อ่า
า
จริงๆนะครับแล้วเขาก็เอ่อทำจริงจังมากเลยนะที่ที่อินเดียแต่ว่าต้องบอกว่าประเทศไทยทำไม่ได้นะครับ
ครับ
ครับ
อืมอืมอืม
ประเทศไทยเอาแน่เอานอนไม่ได้เดี๋ยวแล้งเดี๋ยวท่วมอะไรมั่วไปหมดฮะ
ครับ
ก็เลย
<chuckles> ครับ
คงไม่ได้อะครับคงไม่ได้คง
อ่า
อืม
ไม่ได้นะฮะ
ครับครับ
อืมครับ
อ่าแต่ว่าโดยสรุปแล้วอะไม่มีการเก็บครับ
อืม
อืม
แล้วก็อย่างที่บอกฮะตราบใดที่ แบตเตอรี่ยังแพงเช่นนี้นะฮะ
อือฮึ
ผมผมว่าการเก็บมันก็ยังไม่ใช่ไม่ใช่ ทางเลือก
อืม
อืมอืมมันจะกลายเป็นภาระมากกว่าถูกไหมครับค่าไฟมันจะไปรวมค่าแบตเตอรี่ไปด้วย
ครับ
ใช
ถูกไหมครับพี่สุวัสดิ์
่
อืมเพราะฉะนั้นก็เขาก็
อืม
แต่ที่น่าสนใจในแผนเวียดนามคืออย่างนี้ครับ
ผลิต
ครับ
เอ่อเขาเน้น renewable เห็นทั้งสองท่านลองพูดถึงตอนต้นนิดนึง
อ่าใช่
ผมจะขยายความเล็กน้อย
อือฮึ
คืออย่างเงี้ยเป้าของเขาน่าน่าสนใจมากคือภายใน สองพันสามสิบ ปีนี้ สองพันยี่สิบสาม ถูกไหมครับ ก็สิบเจ็ด
ครับ
ปี
เจ็ดปี
เขาตั้งเป้าเลยนะว่า
อือฮึ
renewable จะขึ้นไปจากประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงเนี้ย
ครับ
ขึ้นไปเกือบประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โฮ
เป็นห้าสิบ
ของกำลังผลิตทั้งหมด
อืม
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 แล้วพอขยับไปอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้าจากนั้นก็คือ
ครับ
สองพันห้าสิบ
อือฮึ
นะก็คือราวๆ ยี่สิบ กว่าๆปีจากวันนี้ถูกไหมครับ
ครับ
เขาตั้งเป้าเลยนะครับประมาณเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ของกำลังผลิตทั้งหมด
อือ
ครับ
เป็น renewable
ฮึ
ครับ
อืมๆๆ
เราฟังแล้วเราก็ตกใจนะครับ เพราะว่า
ครับ
โลกปัจจุบันนี้ ประเทศที่มี renewable เป็นสัดส่วนสูงที่สุดในการผลิตไฟเนี่ย
อือฮึ
ก็ยังไม่ถึง สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย
โอ
อ๋อโอ้
้
แสดงว่าเป้าหมายท้าทาย
อันนี้เขาตั้งไปถึงเจ็ดสิบ เลยครับ
อือฮึอืม
อืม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 
แต่แต่ต้องเรียนว่าที่ที่ทำได้น่าจะทำได้เนี่ยเป็นเพราะว่า
อือฮึ
หนึ่งคือแบตเตอรี่น่าจะถูกลง
ครับ
อืมครับ
และสองคือประเทศเวียดนามเนี่ยไม่เหมือนไทยนะครับ คือเขามีชายฝั่งที่มีพายุเข้าเยอะ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ศักยภาพในการทำไฟฟ้าจาก
ลม
ลมอะฮะ
ครับ
ของเขามากถึง ห้าหก แสนเมกเลยนะ
อื้อฮือ
อ่า
อ๋อ
ห้าหกแสนเมกนี่เยอะมากเลยนะครับ
ครับอือฮึ
ครับ
เพียงแต่ว่าเขาเขายังใช้ไม่เยอะฮะยังใช้ไม่เยอะ แต่
อืมอืม
อืม
ประเทศไทยเนี่ย
อืม
ครับ
ผมว่าทำทำลมได้สักห้าพันหมื่นเมกนี่ก็โอ้โหเยอะแยะแล้วครับ
<chuckles> ก็ ถือว่าเก่ง
อืม
ดังนั้นเนี่ยตรงเนี้ยเราจะเสียเปรียบเขา
แล้วถูกไหม อ๋อๆๆๆครับ
อืม เพราะส่วนมากที่ผ่านมา
แต่เราจะได้เปรียบทางด้านโซล่า เพราะ
อืม
อ่า
ฉะนั้นถ้าเราไปดูแผนนะครับ จะเห็นว่าเขาเน้น
ครับ
โซ onshore ก็คือฟาร์มที่เป็นลมที่อยู่ใน แผ่นดิน
ครับ
ครับ
นะประมาณเขาอยากจะได้ประมาณสัก
สองหมื่น
สองหมื่นสามหมื่นเมก
อะฮะครับ
อืม
สองหมื่นสามหมื่นเมกนี่เยอะนะครับ เพราะประเทศไทยจำได้ไหมฮะ
อือฮึ <chuckles>
เรามีตัวเลข ห้าหมื่นหกพัน เองนะวันนี้
ครับ
ใช่ๆอะฮะใช่
ทั้งประเทศเนี่ย ทุกอย่าง
ครับ
แล้วก็เขาก็จะเอา on offshore ก็คือที่ตั้งอยู่นอกฝั่งอีก
อืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้
อืม
เขาเน้นตรงนี้เยอะมาก
อือฮึ
ทำไมเขาถึงไม่เน้นโซล่าเยอะทราบไหมฮะ
อืม
ครับ
ซึ่งประเทศไทยจะเน้นโซล่ามากกว่าถูกไหมครับ
อือฮึอา
เพราะเพราะบ้านเขาเจอพายุไปเจอฝนป่ะฮะ
ถูกฮะเขาเจอพายุเจอฝนประเด็นที่สองคือที่ดินฮะ
อา
ครับ
อ๋อ
ลองนึกภาพว่าประเทศเขาเนี่ยที่ดินน้อยนะครับคือเขาจะเป็นแบบผอมๆลงมาเห็นไหมฮะ
อือฮึ อ
อ๋อเออ
นึกออกไหมฮะ
าๆๆๆ
ใช่ฮะใช่ฮะใช่ฮะ
อ่าซึ่งซึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาแล้วประชากรเขาเยอะกว่าเราอีก
อือฮึ
อืมอื
อืม
ดังนั้นเนี่ยเขาก็แล้วมีภูเขาเยอะฮะเพราะฉะนั้น
ครับ อือฮึ
การทำโซลาร์ฟาร์มในประเทศเขาอะ
อือฮึ
ไม่ค่อยดีเท่ากับการทำรถ wind farm
อื
ดังนั้นเวียดนามเนี่ยเขาจะ
อ๋อ
ม
เน้น wind farm เป็นจุดแรกเลย
ครับ
ครับ
จุดที่สองเขาก็จะเน้นในตัวนี้ครับไอ้แอล
อ๋อ ครับ
เอ็น จี to power
อือฮึอืม
อืม
อ่าซึ่งอันนี้ก็เยอะนะครับเพราะว่าเวียดนามเนี่ยเอ่อเป็นชายฝั่งใช่ไหมครับก็สามารถจะสร้างท่าเรือ
ครับ อือฮึ
เพื่อที่จะนำก๊าซใน
อืม
ครับ
รูปแบบของ แอล เอ็น จี แล้วก็มาป้อนให้กับโรงไฟฟ้าได้เลย
ครับ
อืม
เราก็จะเรียกว่า
อืม
แอล เอ็น จี to power
อ๋
นะ
อ๋อ
อันนี้คือสิ่งที่เขาอ่ะ
อ
ครับ
จะโฟกัสเยอะ
อืม
นะเยอะมากๆเลยในใน
ครับ
ครับ
อนาคตซึ่งอันเนี้ยประเทศไทยเรายังไม่มีเลยนะครับ
ครับ
<chuckles> อา
ยังไม่มีเลยต้องบอกว่าอย่างนี้เพราะว่าพอเราจะไปสร้างตรงไหนปุ๊บก็
อือฮึ ครับ
ต่อต้าน
ประท้วง
อ่าใช่
มันก็ไม่ได้ครับมันก็เลยสร้างไม่ได้อะฮะ
<chuckles>
อืม
อืมๆ
ก็เลย
อืม
ครับ
แผนของเราก็เลยไม่มี
อืม
แอล เอ็น จี to power
ครับ
อืม
หมายถึงพี
ครับ
ดี พี ไทยเนี่ยไม่มีนะครับ
ครับ
อืมครับ
พี่พี่สุวัฒน์ฮะดูว่าหนึ่งอีกหนึ่งหนึ่งพลังงานน้ำเนี่ยเวียดนามเองเขาก็เน้นเหมือนกันมีประมาณสองหมื่นเก้า เขามีความได้เปรียบกว่าเรายังไงบ้างฮะดูแล้ว
เพราะมีความได้เปรียบเพราะว่าภูเขาเยอะไงครับ
อ๋
อ๋อ
พอภูเขาเยอะเนี่ยก็มี
ครับ
อ
แม่น้ำถูกไหมครับแล้ว
อือฮึ
ครับ
ก็ไหล
อืมอืม
คือเขื่อนเนี่ยเราจะมีอยู่สองรูปแบบถูกไหมฮะ
ครับ
เขื่อนเขาเรียกว่า run off river ก็คือเขื่อนขนาดใหญ่ที่ใช้ความแรงของน้ำ
อืม
อือฮึ
ในการปั่นไฟ
ครับ
อาๆครับ
หลักการปั่นไฟก็คือเอาแรงอะไรสักอย่างหนึ่งอะมาปั่นมัน
อือฮึ
วิ่งผ่าน
อืมครับ
อ่าคราวนี้ถ้าน้ำไหลแรงๆเนี่ยเรา
อืม
อืม
ก็เอาไอ้ตัว generator ไปขวางมันซะ
อา
มันก็จะเหมือนกับไอ้
ครับ
ไชยบุรีอะครับ
อืมๆ
อืม
ไปขวางแม่น้ำทั้งทั้งสายเลย
ครับ
ครับ
มันก็จะปั่นไฟถูกไหมครับ
อืม
อันนี้ก็แบบหนึ่งอันนี้จะใช้ได้กรณีแม่น้ำใหญ่ที่แรง
อืม ครับ
อืม
ไหลแรงนะครับ
อืม
ส่วนอีกแบบหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นแม่น้ำที่เล็กหน่อยไหลเบา
ครับ
เราก็เลยต้องใช้หลักการคือเก็บน้ำแล้วปล่อยจากที่สูงลงมาให้มันแรงให้มันมีแรงในการหมุนนะครับ
อืม อืม
อา
ถ้าภาษาไทยและไทยเรียนเรียนฟิสิกส์ก็จะเรียกว่ามีพลังงานจลน์กับพลังงานศักย์นะครับ
ครับ อาๆอาๆๆ
ครับใช่
ไม่ใช่พลังงานจลน์กับพลังงานรวยนะฮะ อันนี้ไม่เหมือนกันนะครับคือคือมันจะมีสองอย่างเนาะจลน์ก็คือวิ่งนะ
<laughs> อาครับ ครับ
อืม
ก็คือ run of river ศักย์
ครับ
อืม
ก็คือสูงลงต่ำอ่ะ
ครับ
อืม
ก็หลักการของมันมีแค่นั้นทีนี้เวียดนามเนี่ยมีทั้งสองแบบเลย
ครับ ครับ อืม
เพราะว่าประเทศเขาเนี่ย เขาภูเขาเยอะป่าไม้ก็เยอะ
ครับ
อืม
นะแล้วก็เลยสามารถที่จะทำเขื่อนได้
อืม อืม
ได้เยอะนะ
ครับ
ครับ
เอ่ออันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งแต่จริงๆถามว่าส่วนสองหมื่นเมกเยอะไหมจริงๆถ้าถ้าเทียบกับลาวเนี่ยผมว่าลาวอาจจะเยอะกว่า
อือฮึ อา
อืม
แต่ว่าลาวอ่ะเอ่อปัญหาคือผลิตแล้วไม่มีไม่มีคนใช้ครับ
ๆครับ
อืม
<chuckles> เอ่อต้องส่งออก
ถูกฮะเพราะว่าประเทศลาวมีประชากรแค่สามสี่ล้านเอง
อืม อื
ครับ
มๆๆนะครับ
ก็เลยไม่รู้จะผลิตขายใครฮะ
ครับ
มันก็เลยทำให้ลาวเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้ศักยภาพของการเอ่อทำเขื่อนนะประปั่นไฟเท่าไหร่
อืม
ครับ
ครับ
โดยสรุปแล้วถ้าเราเห็นว่าเวียดนามแผนเขาเนี่ย
ๆอือฮึ
ต้องเรียกว่า balance กว่าประเทศไทย
อืม
อืม
แล้วก็ เน้น ทดพลังงานทดแทนเยอะกว่าไทยเยอะ
อืม
อืมครับครับ
แล้วก็การเติบโตจากประมาณ เจ็ดหมื่น กว่าวันนี้เนี่ยข้นเป็นแสนห้าก็คือขึ้นเท่าตัว
อือึฮึ
ครับ
อืมครับครับ
ก็ต้องบอกว่ามันมันเป็นโอกาสให้กับหุ้นไทยหลาย ๆ ตัวที่
อือฮึ
สร้าง
ครับ
สร้างรอยเท้า footprint นะเราเรียก footprint ใช่ไหมฮะ
อา ครับ
เข้าไปในประเทศเวียดนาม
อืม
เรียบร้อยแล้ว ก็มีหลายตัวนะครับ
อืม ครับ
แล้วผมก็คิดว่า
อืม
อือฮึ
ไม่กี่เดือนข้างหน้าเนี่ยจะมีการเปิดประมูลนะครับ
อืม
ตามแผนที่เขาประกาศมา แผนที่ประกาศเนี่ยยังไม่ได้มีรายละเอียดว่า
ครับ อือฮึ
ประมูลยังไงประมูลเมื่อไหร่ยังไม่มีนะครับ
อืมครับครับ
แต่ว่าเดี๋ยวจะมี
อา
ในไม่กี่เดือนข้างหน้า เพราะฉะนั้น
ครับ
ก็จะเป็นข่าวดีสำหรับ sector ไฟฟ้าในประเทศไทย
อาครับพี่สุวัสด์ครับถ้าดูวิเคราะห์ไปในเชิงของแต่ละพลังงานแต่ละประเภทแล้วกันนะฮะเอาผมเอาขนาดใหญ่ๆก่อนอย่างกรณีของ แอล เอ็น จี to Power ถ้ามองในบ้านเราหลายคนมองแค่ว่ามีแค่กราฟกับตัวของบีกิม มันมีมากกว่านี้ไหมฮะพี่สุวัสด์
มีครับบ้านปูพาวเวอร์ด้วย
อ่าบ้านปูครับ
อ่า
อ่าแล้วก็จริงๆอย่างบริษัทเล็กๆอย่างเสริมสร้างเนี่ยเขาก็สนใจเพียงแต่ว่า
อืม อือฮึ
เขาอาจจะเข้าไปร่วมในฐานะผู้ถือหุ้นน้อยส่วนน้อย
ครับ
อืม
อืม
เพราะว่าเอ่อแอล
อืมครับ <clears throat>
เอ็น จี to Power เนี่ยลงทุนสูงนะครับ
ครับ
ครับอือฮึ
เอ่อบริษัทเล็กอาจจะไม่มีกำลังพอ
อ่า
นะแต่ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามเนี่ยสุดท้ายแล้วว่าก็จะเข้าไปถือ
ครับ อืม อือฮึ
เพียงส่วนหนึ่ง อาจจะ
อืม
อืม
สามสิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
อย่างเงี้ยนะครับ
อืม
แต่คงไม่ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืมครับ
อืม
เพราะว่ามันโปรเจกต์มันใหญ่ใช่ไหมครับแล้วก็ความเสี่ยงก็ค่อนข้างสูง
อะฮะ ครับ
นะ
อืม
ครับ
นั้นก็จะมีบริษัทใหญ่ๆอย่าง
อืม
จริงๆต้องเรียนว่าไม่ว่าจะเป็นเอ่อ เอ็กโกนะฮะ
อืม
เขาก็มีความสนใจนะครับ
อืม เอ็กโก้ ลาดกรุ๊ปถูกเปล่าครับจีพีเอสซี
ใช่คือเป็นไปได้หมดนะครับเพราะว่า
อะฮะ
โปรเจกต์พวกนี้เนี่ยมันมีค่อนข้างเยอะ
ครับ
แล้วก็
อือฮึ
เอ่อใหญ่
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย บริษัทยักษ์ใหญ่เหล่านี้เนี่ยเขาก็มี
อือฮึ
ศักยภาพเรื่องเรื่องของกำลังเงิน
อือฮึ
แล้วก็เรื่องของความสามารถเพราะว่าเขาเองเขาก็มีซื้อ
ครับ
แอล เอ็น จี to Power Project ต่างๆเนี่ยในต่างประเทศอยู่แล้วนะครับ
อือฮึ
ครับ
อืมครับเอ๊ะพี่สุวัสดิ์ถ้า
ที่เกาหลีก็มีนะครับที่อเมริกาก็มีอะไร
อืม
อืม
ครับครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่ามันไม่ใช่ของใหม่
อืม
ของ ผู้เล่นแต่เป็นอาจจะเป็นของใหม่ของประเทศไทยพูดอย่างนี้ดีกว่า
ครับ อืม อาครับเอ๊ะพี่สุวัสดิ์ถ้าดูจากในช่วงที่ผ่านมาเมื่อปีสองปีที่ผ่านมาเนี่ยเราได้เห็นเรื่องของ เอ่อการให้ใบอนุญาตในแง่ของการนำเข้า แอล เอ็น จี มีการซื้อขายมีการเทรด แอล เอ็น จี ต่างๆได้ตรงเนี้ยมันจะเป็นตัวเสริมในแง่ของตัวของ แอล เอ็น จี to Power อีกทางหนึ่งไหมฮะสำหรับผู้ประกอบการไทย
ผมว่าเป็นไปได้ยังเป็นไปได้ยากนะเหตุผลว่าการนำเข้า
เป็นไปได้ยาก
แอล เอ็น จี เสรีเนี่ย
อือฮึอือๆ
เอ่อเน้นการ เอ่อเน้นการบริหารจัดการราคาก๊าซมากกว่า
อ๋อ
อื ม
เพราะว่าต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยที่เรา
คือ ครับ
เอ่อบ่นๆกันว่าราคาไฟแพงเนี่ยเหตุผลหลักก็มาจากการนำเข้าก๊าซที่แพงถูกไหมครับ
อือฮึ อ๋ออ๋อคือคือ
พอมันผสมเข้ามามันก็เลยแพงหนักมันก็เลยแพงเนี่ย
ครับ อืมอืม
แต่ถ้าเราไม่จำเป็นต้องนำเข้าก๊าซหรือเรานำเข้าก๊าซแบบว่ามี balance แบบมีประสิทธิภาพ
อืม อืม อะฮะครับ
กว่านี้
อืม
เราก็จะไม่เจอไฟแพง
อ๋อแต่
อันนี้ก็คือที่มาว่าทำไมเราไปเปิดเสรีตรงนั้น
อ๋อมันจะ
แต่คราวนี้แล้วส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็
ครับ
ปัจจุบันก็ใช้ก๊าซผ่านท่ออยู่แล้ว
อือฮึ อืม
ดังนั้น แอล เอ็น จี เข้ามาก็ไม่จำเป็นต้องไปสร้าง
ครับ
แอล เอ็น จี to power
อืมๆอ๋อ
ก็แค่ แอล เอ็น จี เนี่ยป้อนเข้าไปในระบบ
อะฮะ
ท่อ นึกออกไหมครับ
อา ครับอืมม
เราก็แค่แปลง แอล เอ็น จี ซึ่งปกติเนี่ยจะเป็นของเหลว
อืม
เราก็ทำให้มันอุ่นขึ้นร้อนขึ้นนะฮะเข้าอุณหภูมิห้อง
ครับ ครับ
มันก็จะกลายเป็นก๊าซไปเองโดยอัตโนมัติ
อือฮึ อืม
แล้วก็ป้อนเข้าไปใน
อืม ครับ
ท่ออันนี้คือหลักการธรรมดาเลยนะครับ
อ๋อ
อืม
งั้นต้องบอกว่า
ครับๆ
แอล เอ็น จี to power ผมว่าในแผนใหม่ประเทศไทยก็คงไม่มีครับ
อ๋อไม่มีเหมือนกันนะฮะแต่ว่าไอ้ที่ว่าด้วยใบอนุญาตต่างๆมันจะเชื่อมไปถึงตัวเวียดนามได้ไหม
อืม
พี่สุวัสดิ์ว่าเอออย่างน้อยก็มีใบอนุญาตนะในการเทรดเรื่องของ แอล เอ็น จี ได้เนี่ยมันจะเชื่อมโยงไปถึงแอล
ผม
เอ็น จี to Power ของเวียดนามได้ไหมสำหรับผู้ประกอบการไทย
ผมว่าได้แต่ในมุมของการที่สมมุติคุณเคยทำแล้วถูกไหมฮะคุณรู้ว่ามันต้องทำยังไง
อือฮึครับ อืมอ๋อได้โน้ตฮาว
พอคุณไปทำเนี่ยคราวนี้คุณก็จะรู้ละ
อา
ซื้อซื้อที่ไหน
ครับ
ต่อรองอย่างไร
อ๋
นำเข้ายังไงขนส่งยังไงอันเนี้ยคุณจะรู้ละครับ
อ อาอ๋อครับ
อ่าผมว่าถามว่าใช้ได้ใช้ในมุมไหนได้ใช้ในมุมของ
อืม
ประสบการณ์ความสามารถ
อ๋อ know how
อืม
ถ่ายเทไป ถูกไหมครับ
อืม ครับ
อ่าแล้วก็ไปสร้างโรงไฟฟ้ามาต่อกันแค่นี้เอง
อืมอาครับ
ครับ
โรงไฟฟ้าเขาก็ทำเป็นอยู่แล้ว
ครับ
อืมครับมา
อ่าแต่ถ้าถามว่าเอา license นี้ไปใช้กับเวียดนามเอาไม่ได้อยู่แล้วถูกไหมครับเพราะมันคนละประเทศกัน
มาคนละ
อ่า
อ๋อครับ
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ถ้าถ้าอย่างนี้ถามพี่สุวัสดิ์เลยฮะว่าดูแล้วเจ็ดแปดด้านเรื่องของแผน พี ดี พี ของเวียดนามเนี่ยเอ่อบริษัทไทยจะได้เปรียบพลังงานด้านไหนมากที่สุดที่มีโอกาสในการที่จะเข้าไปลงทุนนะฮะ
ก็ต้องบอก แอล เอ็น จี to Power เพราะว่าประเทศไทยเนี่ยเราเป็นผู้นำ
อือฮึ
การผลิตและการใช้ก๊าซ
ครับ
ในการผลิตไฟ
อืม ครับ
อืม
นะแล้วเราก็มีการนำเข้า
ครับ
แอล เอ็น จี เป็นเรื่องเป็นราว
อืม
จนไฟแพงเนี่ยนะครับ
อืม
ครับ
อ่า
<laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องบอ
<laughs> เออๆ
<laughs> อ่า
กว่า
ครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นประสบการณ์ทำให้เราเนี่ยมีโอกาสได้เปรียบ แล้วก็
อืม
อืม
ครับ
อีกอย่างหนึ่งคือประเทศไทยหลายๆบริษัทเนี่ยก็มีการเข้าไปทำธุรกิจในเวียดนามพอสมควรถูกไหมครับ
ครับ
อืมๆครับ
ไม่ว่าจะเป็นในรูปโรงไฟฟ้าในรูปนิคม
อือฮึ
ในรูปน้ำโครงการ
ครับ
อืม
น้ำอย่างเงี้ยเพราะ
อืม
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีความคุ้นเคยนะครับกับ
อือฮึ
ที่คนที่นั่นหรือนักการเมืองหรืออะไรก็ตามเนี่ย
ครับ
ดังนั้นเนี่ยคิดว่าประเทศไทยได้เปรียบครับในเรื่อง แอล เอ็น จี to Power
อืม
แต่
อืม
อืม
ว่าถ้าเป็นลม
อะฮะ
วินฟาร์มอะไรเงี้ยผม
อ่า
ครับ
ว่าเหมือนเหมือนกันนะครับ
อืม
เออไม่ได้แตกต่างถ้าเทียบกับจีนหรือเทียบกับญี่ปุ่นหรือเทียบกับอะไรเงี้ยผมว่าเราก็ไม่ได้เปรียบอะไรเท่าไหร่
ครับ
อื
อ๋อ
ม
คือคือต้องไปต่อสู้กับจีนหรือที่อื่นด้วยถูกป่ะฮะ ถ้าดูจากในแง่ของ
ถูกครับ
wind farm อืม
เพราะฉะนั้นลมเอ่อผมเรียกว่าโซล่าดีกว่า
ครับ
อือฮึ
โซล่าเนี่ยต้องเรียกว่าตอนนี้มันอยู่ในจุดที่การแข่งขันเนี่ยไปทาง
อือฮึ
red ocean แล้ว
อ๋อมันเดือด
อ๋
เพราะนั้นเนี่ยเราจะไปสู้จีนคงลำบากครับตอนนี้
ละมันเดือดละ
อ่า
เพราะจีนเขาผลิตแผงเองนะ
อืม อ๋ออ๋อ
ครับ
เป็นอี
อ๋อ
พี ซี เองด้วยโหเรา
ครับ
อืม
คงไม่ไหวอะครับนะครับ
อืม
อืม
แต่ถ้าเกิดเป็นเป็น wind farm เนี่ยไม่แน่ครับ
ฮะ
เพราะว่า wind farm มันยังไม่สู่
อ่าฮะ
red ocean นะมันยังเป็น
ครับ
อ่าเป็น blue ปะ
Orange Ocean
orange อ่า
อ่าอ่ามันยังไม่ไปถึงตรงนั้น
ผ่านผ่านช่วง blue ไปแล้วเป็น orange อ่า
อ่ามันเกิน
ครับ
yellow จนไป orange แล้วฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ยังยังสามารถที่จะทำให้เขาเนี่ย
อืมครับ อืม
ทำกำไรได้
อืม
return ก็ได้จะสอง digit ได้
อืม
ครับ
อันนี้คือลมนะฮะเพราะฉะนั้นจะต่อไปเราจะเห็นว่า
ครับ
บริษัทไทยเนี่ยจะเน้นไปทำโครงการลมมากกว่า
อืม
แต่แน่นอนฮะอันสุดท้ายที่ผมพูดไปละคือ
ครับ
แอล จี to Power อ่ะ
อืม
เออมันเป็นโครงการใหญ่ return อาจจะไม่ได้สูงมาก
อืม
ครับ
ครับ
แต่ก็ไม่ได้แย่นะครับ แล้วก็เออเป็นโปรเจกต์ที่ผมต้องเรียกว่าประเทศไทยเนี่ยยืนอยู่ในจุดที่
อืม
ไม่น้อยหน้าใคร ถ้าไม่ได้เปรียบใครนะครับ
อืม
อื
อืมอืมอ่านะครับอันนี้ก็ชัดเจนนะครับเอ่อส่งสัญญาณสักนิดได้ไหมครับว่าถ้าลมเนี่ยถ้าถ้าว่าในตัวของลมอย่างเดียวนะฮะพี่สุวัสดิ์ฮะดูผู้ประกอบการไทยก็มีหลายบริษัทนะที่ทำอยู่เนี่ยเท่าที่
มอืมอืมอืม ครับ
ดูดูแล้วเนี่ย ตัวไหนที่ดูแจ่มกว่าดูมีโอกาสมากสุด
ต้องเรียกว่าอันที่หนึ่งคือเกาแน่นอนนะเพราะ
อ่า
ครับ
ว่าเกาเขาเน้นเขาทำลม
ครับ
ทั้งในประเทศต่างประเทศอยู่แล้วนะแล้วเขาก็
อือหือ อ่า ครับ
สนใจ
อือหือ
นะครับสองก็จะเป็นตัว กันกุล
กันกุลนะฮะอ่าอันนี้มีอยู่แล้ว
น่าจะเป็นไปได้
ครับ
สามก็จะเป็นเสริมสร้างเสริมสร้างเนี่ยน่าสนใจตรงที่ว่าเขาเขามีหนึ่งหนึ่งฟาร์ม
อือหือ
สี่สิบแปด เมกะวัตต์ที่เอ่อ
อืม
operate อยู่แล้ว
อ๋
อืมอืม
ทำอยู่แล้ว
อ
ครับ
แล้วก็น่าจะได้อีกประมาณสักเก้าสิบเกือบเกือบร้อยอะครับ
โอ้โห
โอ
ทั้งหมด้ก็จะกลายเป็นประมาณเกือบเกือบร้อยห้าสิบเมกะวัตต์
มากกว่า
ครับ
โอ้
คือถ้าเราดูร้อยห้าสิบเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้เยอะมากนะ
อ่าอ่า
อืม
แต่สำหรับบริษัทเล็กๆก็ถือว่าเยอะครับ
อ่า
เยอะใช่ใช่ใช่
อ่ามัน
แต่
ใช่
upside เยอะกว่าคนอื่น
ถ้าเราบอกร้อยห้าสิบสำหรับเกาเนี่ยไม่เยอะ
ครับ อืมเอา
เพราะว่าเกาเนี่ยเขาใหญ่ถูกไหมครับ
เอาง่าย อ่าถ้าเอา
อืม
ก็เปรียบเหมือนอ่าวอ่าก็เป็นอ่าวไทยใช่ไหมมันก็ใหญ่ๆใช่ไหมครับ
ปริมาณเนี่ยดูเหมือนเขาจะเยอะ อ่า
ถ้าเสริมสร้างเนี่ยมันก็แค่เป็นบึงเป็นอะไรเล็กๆอะไรเงี้ยมันก็ได้ร้อยห้าสิบก็ใหญ่แล้วครับ
ครับ อ่าครับ อืมเอาง่ายคือถ้าในเชิงปริมาณเนี่ยดูเหมือนกราฟได้เปรียบเพราะดูจะเยอะแต่ในเชิง
อ่า การ
upside เสริมสร้างมากกว่าถูกป่ะ
ถูกต้องฮะถูกต้อง
อืมนะครับ
แล้วก็จะกลายเป็นลมที่
ครับ อือฮึ
สามารถจะพัดหุ้นเขาได้ขึ้นมาบ้างนะเพราะว่าพออยู่เมืองไทยก็ต้องบอกว่ายากครับเพราะว่าการแข่งขันเองอะไรต่างๆมันสูง
<laughs> อ่าครับ
ครับ
อืมครับ
จะสังเกตว่า ก็
อืม
มีอยู่ไม่กี่บริษัทหรอกครับที่ได้แบบที่เยอะแยะจริงๆที่เหลือก็
อืม อืม
กระจายตัว
อา
เล็กๆน้อยๆแต่ที่เวียดนามอาจจะไม่ใช่อย่างนี้นะครับเวียดนามอาจจะเป็นอีกภาพหนึ่งเลยคือ
ครับ อืม อือฮึ
ภาษาผมเรียกว่าเอ่อ play the same level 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 field อะครับก็คือเหมือนกับว่าทุกคนเนี่ย
อือฮึ ครับ
เหมือนกันหมด
อาๆๆๆไปนับหนึ่งเหมือนกันหมด
นึกออกไหมฮะ
อาๆ
คือคือคุณยืนต่อหน้าคนเวียดนามอ่ะไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบมากนะ
ครับ อือฮึ อา
ครับ
อ๋อนึกนึกออก
แต่ว่าถ้าถ้าเมืองไทยก็อีกเรื่องหนึ่ง
อา <chuckles> ครับเออ
อ่ะอ่ะอย่างนี้ถูกไหมฮะ
อาเอ่อเอา
ครับ
เอออันนี้อันนี้มันอ่ะคุณให้เห็นภาพอย่างนั้นก็จะเข้าใจว่าอ๋อ
ง่ายคือเมืองไทย อา ครับ
ถ้าใครที่ตอนเนี้ยการเติบโตมันจะเน้นไปทางเมืองนอกมากกว่าถูกไหมครับ
อืม อืม
อ่า
อืมๆอาๆ
ไม่ใช่เมืองไทย
อาครับ
ครับ
อาจจะหลายเหตุผลนะฮะเหตุผลแรกคือผมว่ายิ่งเจอเอ่อรัฐบาลใหม่นี่ผมว่าเหนื่อยกว่าเดิมอีกนะ
อือฮึ อืม <chuckles> อาๆครับ
เออหมายถึงว่าในเชิง return นะถึงแม้จะมีหรือไม่มีก็เรื่องหนึ่งนะถ้า
ครับ
อืม
มีเนี่ยก็ return ก็อาจจะ
อืม
ลำบากหน่อยอะไรเงี้ย
อ
อืม
อันที่สองก็เป็นเรื่องของ
าๆ ครับ
เอ่อภูมิประเทศด้วย
ครับ
ที่เมื่อกี้ผมพูดไปไงว่าไทยเราก็
อือฮึ อืม
สู้เขาไม่ได้
อืม
ครับ
นะครับลมเบากว่า
อืมอืม
อา
นะแล้วก็ที่ตั้งอะไรต่างๆก็สู้ไม่ได้
ครับ
ครับ
อืมอาครับครับ
นะครับ เอ่อ ก็ก็โดยบทสรุปแล้วกันนะครับว่าเวียดนามเนี่ย
อือฮึครับ
การเติบโตของเวียดนามนอกจากตลาดทุนตลาดหุ้นที่คนไทยสนใจแล้วเนี่ยผมว่า
อือฮึ อือฮึ
ถ้าเราจะมาซื้อหุ้นไทย
อือฮึ
ที่จะไปเติบโตเวียดนามแบบมีนัยยะเนี่ยหลายๆตัวไม่ว่าจะเป็นเกากันกุลหรือว่าเสริมสร้างเอาสามตัวหลักแล้วกันนะครับ
อือฮึ อือฮึ ครับ
ครับ
บ้านปูพาวเวอร์ก็เป็นก็จ่อๆมานะฮะแล้วก็ตามด้วยตัวใหญ่ๆแต่ว่าตัวที่ผมเห็นเห็นชัดๆว่ามันเป็น
อือฮึ อือฮึ
เอ่อเรียกว่าได้เป็นเนื้อเป็นหนังนะเนาะ
อือฮึ
เอ่อก็ก็จะมีสองสามตัวแรกแล้วก็คิดว่า
อืม ครับ
จะทำให้หุ้นเนี่ยกลับขึ้นไปได้ครับเพราะฉะนั้น
อืม อือฮึ
จังหวะนี้แหละครับเป็นจังหวะที่ตลาดกำลังมึนงงนะฮะกำลังเอ่องงอะไรกันแล้วฮะมึนวิตามินซีอยู่นะฮะตอนนี้
<chuckles> อาๆครับ
ก็เลย
ครับ
อือฮึ
เอ่อคิดว่าลองดูครับว่ามีหลายตัวที่น่าสนใจครับ
ครับ